สวัสดีครับ ทุกคน มาพบกับมังงะจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 ตอนที่ 109 นะครับ ไปชมกันเลย ถังหยาได้กลับมาที่บ้านเกิดของเธอ เมืองหลวงอาณาจักรชิงเต่า ในใจกลางเมือง เธอทำได้ดีในการฟื้นฟูนิกายถัง แต่อย่างไรก็ตามเธอพบว่าทุกสิ่งนั้นไม่ได้ง่ายอย่างดังที่เธอคิด สิ่งแรกที่ต้องการเลยก็คือเงิน สิ่งที่สองคือการติดต่อกับคนในนิกายถังรุ่นก่อนๆ หลังจากก้าวสู่ทางเข้าของนิกายถัง ทุกคนจะรู้ว่าถังหยาได้กลับมาแล้ว ถังหยาอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกที่หนาวเหน็บและไร้ซึ่งพลัง ทุกคนหลีกหนีเธอราวกับว่าเธอคือภัยพิบัติ ความเกลียดชัง ความโกรธแค้นได้ทรมานเธอมาเป็นเวลานาน เธอไม่สามารถทนต่อสายตาที่จ้องมองมาที่เธอ เธอไม่สามารถทนมันได้อีกต่อไปแล้ว ความคิดคำนึงถึงเรื่องราวเก่าๆในที่สุดเธอก็มาถึงทางเข้าของนิกายถัง ด้วยตาที่อาบไปด้วยน้ำตา ถังหยาจำเรื่องราวต่างๆณที่แห่งนี้ได้ ไม่นานมานี้ที่แห่งนี้เคยเป็นบ้านของเธอ ท่านพ่อท่านแม่ หนูกลับมาบ้านแล้ว บ้านของเรา ที่นี่คือบ้านของฉัน โอ้ ช่างเป็นออร่าที่ดำมืดยิ่งนัก ฉันจะเอาบ้านกลับคืนมาให้ได้ ในขณะที่ถังหยาไม่สามารถเอาความโกรธแค้นกลับคืนมาจากจิตใจเธอได้ เธอไม่มีเป้าหมายในใจเธอมีสิ่งเดียวคือปลดปล่อยความโกรธเกรี้ยวของเธอ ด้านหน้านี่เธอบ้าไปแล้วหรือไง กลับมาฆ่าตัวตายจริงๆ อะไรนะ เธอกลายเป็นผู้ใช้สปิริตสี่วงแหวน สปิริตอาวุโส เธอแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไร ความตายใกล้เข้ามาแล้ว หญ้าสีฟ้าของเธอได้กลายเป็นหนามสีดำ หนามสีดำของถังหยา หญ้าสีฟ้ากำลังลอยขึ้น ตามจับลูกศิษย์สองคนและดูดเลือดจนถึงแก่ความตาย เลือดของพวกเขาถูกดูดโดยถังหยา ใบหน้าของเธอดูซีดเซียวและน่าสยดสยอง โห นั่นเกินความคาดหมาย แต่ที่นี่ยังคงเจอบางคนที่เหมือนน้องสาวคนสวยแบบนี้ได้ เทียนลี่ เทียนลี่ เจ้าต้องมาเผชิญหน้ากับข้า เจ้าคือคนที่ก่อเรื่องใช่ไหม เจ้ากล้าดียังไงมาฆ่าคนของข้า เทียนลี่ผู้นี้ อะไรนะ อะไรกัน การบ่มเพาะพลังของนางมาถึงระดับนี้แล้วเหรอ ลูกศิษย์ชงชง ลูกชายของเทียนลี่ ไม่สำคัญ ท่านพ่อและผู้อาวุโสสองคนกำลังรวมตัวกันแล้ว แค่จับนางและรอพวกเขามา พี่น้องลุย เจ้าหนีไม่ได้หรอก เจ้าคงไม่พิสมัยคุกสักเท่าไหร่แน่ ตายซะ ตายซะ ตายแน่ พวกแกทุกคนต้องตาย เฮ้ยทุกคนระวังด้วยอย่าขยับขยับตัวไม่ได้ เจ้าแส้สีดำนี่สามารถดูดเลือดเราได้ เจ้าที่จริงแล้วเจ้าคือ เหล่าลูกศิษย์จำนวนหนึ่งตายในทันที Dark Spirit Master แสงในตาที่กระหายเลือดของเธอ ดูชั่วร้ายยิ่งขึ้นไปอีก มันคือการสังหารหมู่ชัดๆ เธอทำให้มั่นใจว่าจะไม่เหลือใครไว้สักคน ในตอนที่ถังหยายังเป็นเด็ก เธอมีความสามารถที่พิเศษลึกลับซ่อนอยู่ในตัวเธอ เธอสามารถกัดกินพลังชีวิต เธอเริ่มหดหู่ใจมากขึ้นตลอดเวลาของสปิริตทัวร์นาเมนต์ เธอเลือกที่จะเพิ่มพูนความสามารถนี้ ดูดซับพลังชีวิตของหญ้าสีฟ้าทำให้การบ่มเพาะพลังของเธอดีขึ้น ซึ่งทำให้วิญญาณของเธอเปลี่ยนไป แต่ความสามารถพิเศษนี้ประกอบไปด้วยออร่าที่ชั่วร้ายโดยเฉพาะความแข็งแกร่ง และเปลี่ยนหญ้าสีฟ้าของเธอเป็นหญ้าสีฟ้าทมิฬ ตาย ไอ้พวกชั่วไปตาย เธอยังดูดเลือดจนกว่าพวกเขาจะถึงแก่ความตาย เธอมีพลังของสปิริตวงแหวนที่สี่ พลังวิญญาณของถังหยาเพิ่มขึ้นอย่างมาก เด็กๆ เจ้าฆ่าลูกชายของข้าไอ้เวรเอ้ย เทียลีสปิริตจักรพรรดิอกวงแหวนสปิริต เทียลีระวังตัวให้มาก นางมีเลือดของลูกชายเจ้า นางเป็นตัวยุ่งยาก ต่อกร ถึงแม้ว่านางจะโหดแค่ไหน แต่นางก็แค่สี่วงแหวนเท่านั้น เราจะโจมตีพร้อมกันฆ่านางซะ ถังหยารู้ดีว่าศัตรูนั้นแข็งแกร่งเกินสำหรับเธอ และเธอไม่อาจหนี ความเกลียดชังบดบังตาของเธอ เทียนหลีข้าอยากจะฆ่าเจ้า เธอจะโจมตีด้วยท่าที่รุนแรงที่สุด เธอจะไม่ทิ้งสิ่งใดไว้ข้างหลัง ไม่ดีแล้ว นี่คือทักษะสปิริตแห่งความมืด ที่สี่ของถังหยา ทักษะสปิริตนั้นที่สี่นั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทักษะของเธอ พวกแกทุกคนต้องตาย จากพืชที่มีการบ่มเพาะพลัง 5,000 ปี ร่างกายของข้าเป็นอัมพาตเจ้าแซ่นี่มีพิษข้าขยับไม่ได้ช่วยข้าด้วย เทียนหลี่ยังคงพุ่งไปสู่ถังหยา วงแหวนป้องกันทั้งหกของเขานั้นแข็งแกร่งพอสำหรับหญ้าสีฟ้าทมิฬ แต่เพียงแค่สี่วงแหวนสปิริตยังน่ากลัวถึงเพียงนี้ นี่คือ Dark Spirit Master จริงๆ แม้เจ้าจะยังเด็ก แต่เจ้าต้องตายด้วยมือข้าในวันนี้แหละ ถังหยาได้ใช้ทักษะสปิริตสั่งให้เขาขยับตัวไม่ได้ แต่มันทำให้เธอไม่สามารถหลบการโจมตีของเทียนหลีได้ และร่างกายของเธอไม่สามารถต้านกับความกดดันจากพลังสปิริตจากเทียนหลีได้ ยังไม่แข็งแกร่งพอ โล่หมี เจ้าคิดหรือว่าของเล็กน้อยเช่นนี้จะหยุดข้าได้ ในจิตใจของถังหยารับรู้ถึงอย่างกระจ่างว่าเธอไม่สามารถออกจากการต่อสู้แบบมีชีวิตได้ แต่ถ้าหากเธอตายเธอจะเอาส่วนของนิกายถังลงหลุมไปด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุด เธอไม่อยากทนกับความสิ้นหวังนี้อีกต่อไป ท่านพ่อท่านแม่ ข้าจะกลับไปอยู่กับท่านในไม่ช้าแล้ว แค่เปยๆแต่แค่เจ้าเท่านั้น ข้าไม่อยากจากเจ้าไปเลย เรายังไม่ตาย ก็จบไปแล้วครับตอนที่109นะครับ มาต่อกันที่ตอนที่110เลยนะครับ ลึกลงไปในป่าชิงหลัว ข้าปล่อยเขาให้เจ้าจัดการและกัน ทำตามที่เจ้าต้องการได้เลย เทียนลี่เจ้าต้องชดใช้ให้กับการตายของพ่อแม่ของข้า จงรับวิชานิกายถังของข้าซะ เจ้าคิดว่ามันจะจบง่ายๆแบบนี้หรือ จงชดใช้ให้กับพ่อแม่ของข้า เจ้าทำให้เขาเป็นอัมพาตนั่นเหรอ จะให้ข้าบอกไหมล่ะว่าทำไม ว่ามา เจ้าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วแล้ว และยังมีอีก3คนกำลังมุ่งมาหาเจ้า ถ้าถังหยาไม่อาจควบคุมความโกรธของนางได้อีกแล้วอีกต่อไป นางเร่งพลังจนถึงขีดสุดและซัดใส่เทียนหลีครั้งแล้วครั้งเล่า นางโจมตีใส่เทียนหลีจนเขาได้ถึงแก่ความตายไปอย่างเงียบๆ ท่านพ่อท่านแม่ เทียนหลีได้ชดใช้กับสิ่งที่มันทำแล้ว ไปกันเถอะ แม่หนูถังหยา เราต้องไปกันแล้ว ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ที่นี่คือบ้านของข้า ทำไมข้าต้องจากที่นี่ไปด้วย งั้นก็ เป็นเด็กที่โหวกเวกโวยวายจริงๆ ชักจะปวดหัวขึ้นมาแล้วสิ อย่าได้ทำแบบนี้อีกเป็นอันขาด เพราะข้าไม่ชอบ ป่าชิงหลัว จับตาดูให้ดีๆนะ นี่คือวงแหวน5,000 ปีของข้า หม้อไตรลักษณ์ หม้อไตรลักษณ์มีเพิ่มขึ้นมาเป็น3อันแล้ว แล้วมันเปล่งแสงประกายทองทมิฬออกมาด้วย ไม่ใช่แค่นั้นหรอก ดูให้ดีนะ พลังทำลายของหม้อมันทำให้ สะเทือนเลื่อนลั่นขนาดนี้เลยเหรอ พลังของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะ ทักษะนี้เป็นการขยายพลังของสปิริตของเจ้า ทักษะป้องกันของเจ้าคงทรงพลังขึ้นอีกตาม3เท่าแน่ๆ ทุกๆทักษะของเจ้าจะถูกพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น สุดยอดไปเลย ทีมของเรายกระดับไปอีก1ขั้นแล้ว บุกทะลวงตั้งรับควบคุม และหัวหน้าทีมของเราล่ะ แสดงพลังหน่อยสิ ลองใช้สปิริตโบนที่คุกคามแขนข้าให้ดูหน่อยสิ งั้นเริ่มจากการโจมตีปกติแล้วนะ ไหนลองจัดการหินยักษ์ตรงก้อนนี้ให้ดูหน่อยสิ หินกระจ้อยๆอย่างนี้ไม่ขนามือข้าหรอกนะ ฟับ ปริง ตัดผ่านไปได้อย่างตัดเต้าหู้เลยไงข้าแทบไม่พูดไม่ออกเลย ทรงพลังมาก คราวนี้มาลองใช้ทักษะกันเลย กรงเล็บทองทมิฬ คุณพระ พลังของมันน่ากลัวอย่างนี้ ทักษะของสปิริตบนของเจ้าเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆ ยังไงก็ตามมันกินพลังวิญญาณของข้าค่อนข้างมากเอาการ การโจมตีครั้งนี้กินพลังงานวิญญาณข้าไปถึง3ส่วนเลยทีเดียว เป็นอย่างที่ผู้อาวุโสเราบอกจริงๆด้วย ข้ากำลังค่อยๆซึมซับพลังของมันเข้าไปอย่างช้าๆ ดูเหมือนว่ามันค่อยๆพัฒนาทีละนิด เอาล่ะ ได้เวลาไปกันต่อแล้วมั้ง เราน่าจะใช้โอกาสนี้หาวงแหวนวงที่3ไปในตัวเลยนะ ใช่แล้วไปกันเถอะ แต่โชคของเขาก็หมดลงแค่นั้น 10 วันจากหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่อาจหาวงแหวนที่เข้ากับวียาวได้เลย แต่พวกเขาก็ไม่ได้กลับมามือเปล่า ประสบการณ์ที่ได้จากอยู่ในป่าชิงหลัวจะมีประโยชน์กับพวกเขาอย่างแน่นอน ไม่มีทางเจ้าคิดผิดแล้วล่ะ นั่นสิ อสูรสปิริตแบบนั้นหายากจะตาย มันก็จริงแหละนะ อสูรสปิริตที่เข้ากันกับข้าเนี่ยมันยากจริงๆ พวกเราจะหาอสูรที่เหมาะกับท่านให้เองหัวหน้า ถึงเราจะมาเกือบจะสุดขอบป่าแล้วก็เถอะ ข้าเห็นด้วยกับเสียวๆนะ ข้าว่าเจ้าน่ะคิดมากเกินไปแล้ว ด้วยพลังของเราตอนนี้ แม้แต่อสูรหมื่นปีก็ยังไหว ดูสิ ทางนั้นมีออร่าที่เก่าแก่และทรงพลังอยู่ด้วย ก็ได้ ถ้างั้นเราไปดูกันสักหน่อยละกัน แต่ถ้าเราพบกับอสูรที่แข็งแกร่ง หากมันอยู่ใกล้ๆพื้นที่ต้องห้ามแล้วก็เราต้องไปกันทันที มีกลุ่มคนกำลังมุ่งหน้ามาหาเรา เป็นไปได้สูงว่าพวกนั้นจะมาหาเรา มีคนที่ข้าไม่สามารถระบุพลังได้ด้วย ข้าคิดว่าเราอาจจะต่อกรกับเขาไม่ไหวก็ได้ พวกเราจะซ่อนหรือเปล่า เจ้าคิดว่าควรทำยังไง ไม่ล่ะ พวกเขาอาจจะมาหาวงแหวนเหมือนเราก็ได้ หากจู่ๆเราหายไปพวกเขาอาจจะสงสัยก็ได้ นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว เจ้าเป็นใคร พวกเราแค่จะข้ามป่าชิงหลัวไปเท่านั้น เราจะไปที่เขตหวงห้าม มีแค่เด็ก3คนเท่านั้นหรือ แล้วพวกเจ้าล่ะ เป็นใครมาจากไหน มาทำอะไรป่าชิงหลัว พวกเราได้รับคำสั่งให้มาหาวงแหวนที่ป่าชิงหลัว เพื่อเสริมพลังครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง แหม พวกหนุ่มน้อยพวกนี้มาจากไหนล่ะเนี่ย น้องชาย ข้าคือ วิ่งโมวินเฟย โมวินเฟย พวกเราเองก็จะไปที่ใจกลางป่าชิงหลัวเช่นกัน นี่มันก็มืดแล้ว พวกเราก็ค่อนข้างล้า เราจะมาพักแรมกับพวกเจ้า พวกเราจะพักแรมกัน พวกเจ้าจะมาพักกับพวกเราไหม ได้ครับ คนคนนี้น่าจะอยู่7วงแหวนสปิริต ก็จบกันไปแล้วนะครับ ตอนที่110นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย